ไหนว่าจะลดความอ้วนไง
อุ้ย
โอ้โห จะลดความอ้วน
ลืม หยุดว่างนี้หยุด stop ก่อนชั่วคราว
ข้าวต้ม ข้าวต้มสองมัด อะไรเนี่ยมะม่วงหาวมะนาวโหเป็นตะกร้า
พูดมากอุดปากเลยเอาไปหนึ่งมัดเลยแก อร่อยอย่าบอกใครเลยเนี่ย
โห
ฝีมือระดับเทพเลยนะมึง ฝีมือระดับเทพอันนี้อุดปากหนึ่ง
ไม่
หนึ่งเกะหนึ่งมัด
ไม่น่าทักเลย
อร่อยแกได้ช่วยกันอ้วน
แหมบอกจะลดความอ้วน
วันนี้หยุด stop ก่อนหนึ่งวัน นี่มาแล้วนะคะ ไหนบอกง่วงนอนไง
โอ้
พี่
ย
เลยจัดให้เต็มเต็มเดี๋ยวจัดไป อร่อยมากอ่ะขั้นแรกสาธิตการกินนะเนี่ยเขาเรียกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห นี่ ค่ะเอ้ย
น้ำลายไหล
แล้วมันก็ดังแฟบเสียวฟันนะ แบบอันนี้หวานชื่นใจนะเนี่ย
หวานหวานชื่นใจ อื้อหือน้ำลายไหล
หวานมาก
หวานตา
แล้วเฟือปลูกเอาลูกเบลเลอร์เลยนะเนี่ย กัดดังกรอบ สา มาเลยเนี่ยสดชื่นเลยเนี่ยกินแล้วตาโตเลยเนี่ย
อื้อหือ เสียงกรอบน้ำลายไหล
อ่ะอีกลูกนึงแถม หวาน เสียวฟันเลยอ่ะ ค่ะเอ้ยสา ดูเสียงนะคะ แกถ่ายไปถ่ายไปน้ำลายแกก็แตกกันดินะอ่ะ
น้ำลาย น้ำลายไหล แค่กัดก็อื้อหือน้ำลายไหล
ขอบคุณนะคะ ที่สนับสนุน ของอร่อยอร่อยขอบคุณนะเฟื่อมากนะคะ ส่งมาอีกนะคะ